อาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลเตรียมต้องตัดสินใจครั้งสำคัญใน 3 ตำแหน่งสำหรับเกมพบแอสตันวิลล่าที่สนามแอนฟิลด์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ หงส์แดงอยู่ในช่วงฟอร์มโดดเด่นมากโดยเฉพาะการเล่นที่คงเส้นคงวาและได้ผลการแข่งขันที่ต้องการในทุกรายการ ยิ่งไปกว่านั้นโค้ชอาร์เนอร์สามารถที่จะยกระดับผู้เล่นบางคนให้กลายเป็นคีย์แมนหลักของทีม สำหรับในแมตช์พบแอสตันวิลล่าแน่นอนว่านายใหญ่ชาวดัตช์มีประเด็นให้ต้องขบคิดอย่างมาก นั่นก็คือตำแหน่งแบ็กซ้าย กองกลางและกองหน้าเนื่องจากตอนนี้มีผู้เล่นที่อยู่ในฟอร์มที่โดดเด่นมากและทำให้เขาต้องพิจารณาอย่างละเอียดว่าใครควรจะได้ลงเป็นตัวจริง ผู้รักษาประตู ควีวินเคเลเฮอร์ โค้ชอาร์เนอร์สล็อตยังคงไม่มีอลิซงเบเกอร์ทำหน้าที่มือหนึ่งและพ่อหมีน่าจะกลับมาช่วยทีมได้หลังช่วงพักเบรกทีมชาติ ด้วยเหตุนี้เคเลเฮอร์ยังคงต้องทำหน้าที่เฝ้าเสาต่อไปและผลงานของเขาต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมและไว้วางใจได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นมาแล้วในหลายเกมที่ผ่านมา ดังนั้นลูกหมียังคงมีอนาคตกับทีมและดีไม่ดีถ้าอลิซงกลับมาฟิตสมบูรณ์อาจต้องแข่งกับเคเลเฮอร์ในการแย่งตัวจริงก็ได้ กองหลัง เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนล อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิลฟานได แอนดรูโรเบิร์ตสัน คอสตาซิมิคาร์ ตำแหน่งที่โค้ชหัวใสวัย 46 ปีต้องคิดหนักมากๆก็คือแบ็กซ้ายเนื่องจากซิมิคาร์ดอยู่ในช่วงฟอร์มโดดเด่นเหนือกว่าแอนดรูโรเบิร์ตสันที่สำคัญยังมีทีเด็ดในเรื่องการเล่นลูกเตะมุม แต่กระนั้นมีความเป็นไปได้ที่ร็อบโบยังคงเป็นตัวเลือกแรกเพราะประสบการณ์และการเล่นที่แน่นอน อย่างไรก็ตามหากสตาร์ชาวสกอตติชงัดฟอร์มเก่งไม่ได้งานนี้กริกสเกลเซอร์มีสิทธิ์ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามซึ่งเขามักจะทำได้ดีโดยดูได้จากผลงาน2เกมที่ผ่านมา ขณะที่ตำแหน่งอื่นๆในเกมรับยังคงเป็นชุดเดิมเพราะพวกเขาเล่นกันได้อย่างเข้าขาโดยเฉพาะเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่ยกระดับเกมรับได้ดีขึ้นส่วนเกมบุกมาตรฐานเหมือนเดิม กองกลาง ไรอันกราเฟนแบก เคอร์ติสโจน โดมินิกโซโบสไล อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ตอนนี้ตัวเลือกหลักในแดนกลางของอาร์เนอร์สล็อตก็คือกราเฟนแบกและแม็กอลิสเตอร์ซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมาตลอด ส่วนตำแหน่งที่ทำให้นายใหญ่ชาวดัตช์ต้องขบคิดก็คือมิดฟิลด์ทางฝั่งขวาเนื่องจากโจนกำลังเล่นด้วยความมั่นใจขณะที่โซโบสไลฟอร์มยังไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้โอกาสอยู่ที่โจนเพราะนักเตะมีทีเด็ดในเรื่องการจ่ายบอลที่เฉียบคมและบางครั้งยังสอดขึ้นไปทำประตูได้ด้วย กองหน้า หลุยส์ ดิอาซ โกดี้คักโป ดาวิน นูนเยส โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สำหรับตำแหน่งที่ทำให้อาร์เนอร์สล็อตต้องปวดหัวสุดๆก็คือแนวรุกเนื่องจากนักเตะทุกคนโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆแม้แต่นูนเยสซึ่งอาจจะยิงไม่ค่อยได้แต่มีส่วนกับเกมเยอะมากโดยเฉพาะการช่วยเกมรับและยังสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม นั่นทำให้เขายังคงได้ยืนเป็นหน้าเป้าเช่นเดียวกับโมซาลาห์ที่จองสัมปทานทางฝั่งขวาแบบไม่มีคู่แข่ง แต่แนวรุกฝั่งซ้ายต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมากเพราะทั้งดิอาซและคักโปฟอร์มโหดเหลือเกินในรายแรกเพิ่งทำแฮตทริกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขณะที่รายหลังทั้งสร้างประโยชน์และยิงประตูได้ แต่กระนั้นโค้ชชาวดัตช์คงต้องเลือกใช้สตาร์ทีมชาติโคลอมเบียก่อนเพราะความเฉียบคมและความมั่นใจของนักเตะจะทำให้ทีมได้ประโยชน์มากกว่า ลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกมีตัวเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายแอนดี้โรเบิร์ตสันและคอสตาซิมิคาสทั้งคู่ล้วนแต่มีจุดเด่นเป็นของตัวเอง แต่ด้วยฟอร์มการเล่นในปัจจุบันดูเหมือนว่าแข้งทีมชาติกรีซจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของอาร์เนอร์สล็อตมากกว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าร็อบโบนั้นครองตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวหลักของหงส์แดงมาโดยตลอด ด้วยพลังและความฉลาดในการเล่นที่เหนือชั้นเขาเป็นฟันเฟืองสำคัญในแท็กติกของเจอร์เก้นคล็อปแต่เมื่อซีซั่นก่อนอาการบาดเจ็บทำให้ฟอร์มของเขาเริ่มถดถอย และเมื่อเปลี่ยนมือมาเป็นอาร์เนอร์สล็อตก็ดูเหมือนว่ากัปตันทีมชาติสกอตแลนด์จะยังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบการเล่นใหม่ได้อย่างเต็มที่ ในทางกลับกันคอสตาซิมิคาสกลับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงที่ผ่านมา แม้จะได้รับโอกาสลงสนามน้อยกว่าแต่เขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าสนใจ โดยเฉพาะการเล่นเกมรับที่เจ้าตัวมีสถิติที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยการแท็กเกิลอยู่ที่ 4.62 ครั้ง สกัดบอลได้ 2.31 ครั้ง เอาบอลกลับมาครอบครองได้ 1.15 ครั้ง และมีอัตราความสำเร็จในการแท็กเกิลสูงถึง 75% ต่อ 90 นาที เมื่อเทียบตัวเลขกับทางฝั่งของร็อบโบถือว่าทำผลงานได้แย่กว่าอย่างเห็นได้ชัด ทั้งการแท็กเกิลเฉลี่ยเพียง 1.22 ครั้ง สกัดบอลได้ 0.95 ครั้ง เอาบอลกลับมาครอบครอง 0.41 ครั้ง และมีอัตราความสำเร็จในการแท็กเกิลเพียง 53.8% เท่านั้น เมื่อพิจารณาจากผลงานในช่วงที่ผ่านมาอาจกล่าวได้ว่าซิมิคาสเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่าสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลในเวลานี้ แม้ว่าโรเบิร์ตสันจะยังคงเป็นตัวเลือกแรกของอาร์เนอร์สล็อตก็ตาม ฤดูกาลนี้ฟูลแบ็กชาวกรีซได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นและแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่โดดเด่น การที่เขามีสถิติการแท็กเกิลและการสกัดบอลที่ดีกว่าร็อบโบอย่างเห็นได้ชัดสะท้อนให้เห็นว่าเขาอาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่าสำหรับระบบการเล่นภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตที่เน้นความเป็นระเบียบวินัยและการควบคุมเกมมากขึ้น อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าโรเบิร์ตสันจะหมดสิทธิ์ลงสนามเป็นตัวจริงเราจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวตั้งใจที่จะปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของสล็อตซึ่งเวลาจะเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยให้เขากลับมาแสดงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง ในขณะที่ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายนายใหญ่วัย 46 ปีก็ต้องพิจารณาว่าใครจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดทั้งในแง่ของความต้องการของระบบทีมและความพร้อมของผู้เล่นในเวลานี้ ซึ่งดูๆไปแล้วซิมิคาสอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่าในตอนนี้ แต่ประสบการณ์และความเป็นตัวจริงของร็อบโบก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องคำนึงถึงด้วยเช่นกัน